ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา ศัตรูที่ดูไม่ออกเพราะไม่ตีตราบอกว่าเป็นศัตรู แต่ผู้คนก็ยังรู้พฤติกรรมศัตรูประเจิดประจานศึกภายนอกยังไม่เท่าไหร่ ศึกภายในบอกได้นะหวาดหวั่น เมื่อการเมืองนำการทหารไปเสริมฐานสร้างตัว ให้รบกับศึกภายนอก ไม่กลัวใครแต่รบศึกภายในบอกได้ว่าน่ากลัวมหันตภัยกำลังก่อตัวอยู่ในรั้วบ้านเรา จงแยกมิตรแยกศัตรู จงตื่นรู้อย่างกล้าหาญกระโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันตื่นเถิดทหารไทย ทอทหารก็เป็นคน มีชีวิต จิตวิญญาณอย่าก้มหัวเป็นวัวนานทหารตะกัว
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จักเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศ เกียรติศักดิ์ ของทหารรักษาพระองค์ ทั้งจะปฏิบัติตน ให้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ภัยรีรุกรานเราเลือดทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา